สัญญาณแห่งจิตตื่นรู้ ช่วงนี้ใครรู้สึกว่าชีวิตกำลังเปลี่ยนไปแบบไม่ทันตั้งตัวบ้าง ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ นั่นอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือ สัญญาณเริ่มต้นของจิตที่กำลังตื่นรู้ สังเกตอาการทางกายง่ายๆ เวลาที่คุณสวดมนต์ทำสมาธิ หรืออยู่ในที่ศักดิ์สิทธิ์ จู่ๆก็ขนลุกวาบโดยไม่รู้สาเหตุ นั่นคือ ร่างกายกำลังตอบสนองต่อคลื่นพลังงานที่บริสุทธิ์และละเอียดขึ้น สัญญาณจากภายนอกและการสื่อสาร คุณเริ่มมีความฝันที่แปลกและชัดเจนขึ้นมากไหม เหมือนมีใครมาบอก มาสอน มาแนะนำคุณผ่านความฝัน นั่นเป็นช่องทางที่จิตไร้สำนึกของคุณกำลังเปิดการรับรู้ และอีกอย่างที่ชัดเจนคือ คุณจะเริ่มเห็น เลขเดิม เวลาเดิม ภาพเดิมซ้ำๆ จนเหมือนจักรวาลกำลังส่งสัญญาณเตือน หรือกำลังชี้ทางให้คุณเห็น นั่นหมายความว่า จิตของคุณกำลังเปิดรับการเชื่อมโยงกับพลังงานรอบตัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สัญญาณที่ลึกซึ้งที่สุดสำคัญที่สุด และทรงพลังที่สุดคือ คุณเริ่มรู้สึกได้ว่า อารมณ์ตัวเองไม่ใช่ทั้งหมดของเรา คุณสามารถถอยออกมามองความโกรธ ความเศร้า หรือความสุข ราวกับเป็นผู้เฝ้าดูที่อยู่เหนืออารมณ์เหล่านั้น นี่คือการที่คุณเริ่มเข้าถึง แก่นแท้ของจิตที่แท้จริง มันไม่ใช่เรื่องเวอร์หรือจินตนาการ แต่มันคือคลื่นจิตของคุณที่กำลังละเอียดและยกระดับขึ้นจริง ๆ คุณกำลังเข้าสู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้แล้ว